สวัสดีครับ บ่าวบ้านสไตล์ปู่จ๋ารย์ครับ วันนี้มาอยู่กับเฮาแหมแล้วครับ วันนี้เฮาจะมาเซาะต้นไม้นะครับ ต้นไม้ โอ้ พออยู่ในวัดในวาเนอะ วัดเป๋นวัดโบราณหน่อยครับผม ใผตี้บ่ได้กดติดตามก็กดติดตาม กดกับซับสไครบ์ตวยเน่อ นี่อย่างนะ บรรยากาศบ้านของเขาก็เป๋นบ้านบ่าวบ้านเอี้ยครับผม เป๋นสไตล์แบบธรรมชาตินะครับ เสียดายวันนี้สีแถบมันจะค่อยฮ้อนหน่อย เห็นไหม นั่นแหละ นี่ โอ้ สีหน้าแต่ละคนครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดใผติดตาม เดี๋ยวผมเขาจะมาเซาะคอนเทนต์ เอาปู เอาป๋า เอาหยังสะปะสะเปะเนาะ ไป ไปผ่อกั๋น นี่ครับผม บรรยากาศเทือกบ่าวบ้าน เจ้า ตี้ครับ เป๋นสวนนะครับ เหมาะ ข้างป่าป๊าพร้อม บรรยากาศรอบสวน โอ้ เอาป๋าบ่ พวกอะ ลาบก็ได้หรือเปล่า เนาะ เหมาะนะครับ
ปลาก็มี เห็นเขามาเอานะ ผมก็เอาได้
เนี่ย เจ้า นี่ครับผม ผ่อบรรยากาศ เซาะหาฮางผสม โอ้โห ยากขนาดไหน มันได้หากเลยแล้ววันนี้นะ มาที่เมียนี่ พอแล้ว มาหันเจอเห็บเมียเบยใบกล้วยอย่างเงี้ย ตรงนี้ เป๋นโมง เป๋นโมงเลยเนอะ อันนี้คือมีป๋าป่ะ โอ้ เอาป๋ากัดมาป่อยตี้เหมาะมาได้ โอ้โห มันอยู่เป๋นโมงลึกๆ เนี่ยป่ะ ถ้าว่าอยู่อย่างนี้ป่ะ โอ้โห น่ากลัวป่ะ อันนี้เฮามาเก็บหมากฮอยนะครับ เขาฮ้องว่ามะระขี้นกนะครับ อันนี้บ้านของเขาฮ้องมะฮอยนะครับ เอากับลาบแลงนี้ครับผม เหมาะขนาด ต้นมันแค่แก่ไปหน่อย มันเซาะยากเนาะ ว่าต้นหนุ่มๆ ตี้อี้นะ อันนี้เอาไปปลูกได้นะครับ นี่ครับ โอ้ย กลิ่นมันหอมขนาดมะฮอยนี่ นี่ อยู่ไฮ่อยู่สวน อยู่ผักสวนครัวนะครับผม ในเมืองมันวุ่นวาย แม่นก่อเซล
แม่นครับ
นะ เห็นบ่ เหมาะ
ทำช่องเหินนะ